ลองจินตนาการว่าคุณเป็นอาชญากรที่วางแผนลักพาตัวเด็กสาวคนหนึ่ง เพื่อเรียกค่าไถ่แต่กลับพบว่าเหยื่อของคุณ ไม่ใช่เด็กสาวธรรมดา แต่เป็นแวมไพร์ที่มีชีวิตมากว่า 400 ปี วันนี้เราจะมาเล่าเรื่องราวสุดระทึกของเหล่าโจรที่ลักพาตัวผิดคน และต้องเผชิญกับฝันร้ายที่พวกเขาคาดไม่ถึง ทุกอย่างเริ่มต้นขึ้นเมื่อกลุ่มโจรลักพาตัวอาบิเกลหญิงสาวที่ดูเหมือนเด็กสาวผู้ร่ำรวย พวกเขาคิดว่านี่เป็นงานง่ายๆ แต่หารู้ไม่ว่าพวกเขากำลังเล่นกับสิ่งที่เหนือกว่ามนุษย์ เมื่อพวกเขานำอาบิเกลไปขังไว้คฤหาสน์ร้าง เพื่อรอรับค่าไถ่พวกเขาเริ่มสังเกตเห็นบางอย่างผิดปกติ อาบิเกลไม่มีความกลัวเลยแม้แต่น้อย และเมื่อโจรบางคนหายตัวไปอย่างลึกลับ พวกเขาก็เริ่มสงสัย ในที่สุดความจริงก็ถูกเปิดเผย อาบิเกลไม่ใช่เด็กสาวธรรมดา แต่เป็นแวมไพร์ที่มีพลังเหนือธรรมชาติ เธอเริ่มจัดการกับพวกโจรทีละคนจนเหลือเพียงไม่กี่คนที่ต้องตัดสินใจว่าจะหนีหรือจะสู้เพื่อเอาชีวิตรอด แต่พวกเขาไม่ใช่เพียงคนเดียวที่ต้องเผชิญกับอันตราย เมื่อหัวหน้าแก๊งที่แท้จริงของอาบิเกลปรากฏตัวขึ้น และเขามาพร้อมกับพลังที่น่ากลัวยิ่งกว่า สุดท้ายแล้วจะมีใครรอดออกไปจากคฤหาสน์แห่งนี้ได้หรือไม่ และชะตากรรมของอาบิเกลและโจรที่เหลืออยู่จะเป็นเช่นไร ถ้าคุณชอบเรื่องราวสุดลึกลับและระทึกขวัญ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และติดตามช่องของเรา คอบันเทิง เพื่อไม่พลาดเรื่องราวสุดระทึกครั้งต่อไป